มีชุมชนหนึ่งที่เขาสืบทอดการปีนต้นตาลด้วยมือเปล่าเท้าเปล่ามานานเป็นร้อยปี วันนี้เราจะไปที่บ้านถ้ำรงเพชรบุรี บอกเลยว่าจึ้งมาก บรรยากาศนะถูกห้อมล้อมไปด้วยต้นตาลเป็นร้อยๆต้นเลยอะ เราไปปิกนิกถ่ายรูปเล่นแล้วก็ชิมตาลได้ หลายคนไม่รู้แน่ๆเลยอะว่าน้ำตาลสดเนี่ยไม่ใช่น้ำที่อยู่ในลูกตาลเหมือนกับพวกมะพร้าวนะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในกมอนอยืนงงในดงตาล น้องอยากชวนพี่ไปเที่ยวเมืองเพชร
เมืองเพชรเมืองเพชร
พี่อยากไปเพชรกับน้องหรือเปล่า
หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ นี่คือพี่น้อยนะคะ
สวัสดีครับ
จะเป็นคนที่พาเราไปเที่ยว
วันนี้เราจะมาเติมความหวานที่บ้านทับลงกัน
เราจะมาน้ำตาลขึ้นกันที่นี่นะคะ หนูอ่ะไม่เคยมาอยู่ในดงตาลเยอะขนาดนี้พี่
ครับ นะเป็นสวนของลุงถนอมเป็นพ่อของคุณแจ่มครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเจอพี่แจ่มกัน
สวัสดีจ้า
ป้าลำครับ
ป้าลำสวัสดีค่ะเฮ้ยนี่รู้หรือเปล่าว่าหนูจะมาทำไมตะกร้ามีชื่อว่าน้องอายอ่ะ
น้องอายมันอาจจะดังก็ได้
เอ้ย
ใช่ค่ะแม่ สิ่งเดียวที่ดังของพี่อายคือเสียงค่ะ
โอ้ยแรงนะ นี่นางเอกนะแม่นะ <laughs> คือที่สวนตาลของลุงถนอมเนี่ยเขาเปิดมาประมาณ 30 ปีแล้ว แต่ว่าตามประวัติของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเขาบอกว่าคนเพชรเขาปลูกต้นตาลมาประมาณ 400 ปีแล้ว
400 ปีเลยเหรอ ซิสเกิดยังอะ
คำถามนี้มันน่าถามไหมอะเป็นซิสไม่ถามนะ <laughs> เมืองเพชรเขาก็เลยเป็นเมืองแห่งความหวาน มีขนมหวานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะอจเธอดูสวนตาลที่นี่
ยังไง
เขาจัดเรียงเป็นระเบียบสวยงามป้าเอาดีๆสวย
ท่านถ่ายรูปสวยปะ
บางคนเขามาเขาก็มีเสื่อมา มีส้มตำมีไก่ย่าง แล้วก็มาปูกินกันตรงโคนตาลตรงนี้ไงคุณ
เปลี่ยนจากที่เราจะไปเที่ยวน้ำตกต่างๆมาเที่ยวสวนตาล
และนี่ก็คือพี่แจ่มจ้ะพี่แจ่มเนี่ยเขาเป็นมนุษย์ที่ปีนต้นตาลทุกวันเลยนะวันละเป็นร้อยๆต้นเลยอ่ะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
แล้วเขาปีนมาอ่ะแม่
เขาก็ต้องขึ้นไปเอาผลผลิตของเขาลงมาสิคะคุณน้อง
บนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศดีมาก
เขาปีนขึ้นแบบฝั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 บขึ้นขนาดนั้นเลยอะหรือว่าเขาว่าเป็นสไปเดอร์แมนวะ
ทีนี้คุณขึ้นบ้าง
ฉันกลับบ้านได้ไหม <laughs> ลองดูว่าจะไปได้กี่ขั้น หมาหอนเลยอ่ะเขาเจอเพื่อนหรือเปล่าตอนนี้ฉันอยู่ในดงตาลที่กำลังจะปีนต้นตาลแล้วหมาหอน อ่ะจ้ะไป
เธอพี่แจมเขาเป็นสไปเดอร์แมนแต่เธอเป็นชะนีเธอก็ต้องชนะเขาปะ
<laughs> มันไม่ได้เกี่ยวจ้ะฉันปีนจ้ะไปเธอว่าฉันจะได้กี่ก้าว
คนอย่างเธอมันเก่งอยู่ละ
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปทำไมเอ่ย
เหยียบขากางเกงตัวเอง <laughs> ดูขากางเกงฉันแต่งตัวอะไรไปก่อนเอาดีๆตอนนี้กมอนออยู่บนต้นตาลนะคะ และเพื่อนๆกมอนออยู่ข้างล่างหมดเลยจ้า นี่เป็นครั้งแรกที่แบบว่าไม่มีสตันไม่มีสลิง มันมีแต่ฉันตัวเป็นๆนี่อยู่ตรงนี้คนเดียว นี่คุณคนดูค่ะ คุณเห็นว่าต้นตาลเหมือนจะไม่ได้สูงเนอะจากในภาพเนี่ย แต่ว่าตัวจริงมันเนี่ยสูงเหมือนตึก4ชั้นนะคะ แล้วพี่แจ่มแกต้องปีนขึ้นลงขึ้นลงทุกวันนะ <laughs> ต้องใช้ความชำนาญมากๆเลยอะถ้าตกลงมาก็ไม่ต้องสืบ
พี่แจ่มไม่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลย ก็คือต้องมีสติ
ลงมาท่าสวยๆนี่ถึงวัดแน่นอน
หมายถึงว่าเราได้ไปทำบุญที่วัด
พระมีงานทำแน่นอนคุณ <laughs> นิมนต์ทางนี้คุณเดี๋ยวจะโม้ให้ฟัง
ไม่ใช่พระ
อันนี้คืองวงตาลตัวผู้ก็คือในส่วนช่อดอก ที่คุณเห็นเมื่อสักครู่ผมขึ้นไปปาดน้ำตาลแล้วก็รอมันก็ออกมาจากงวงพวกนี้
ก็คือเขาจะเอาน้ำที่ได้จากงวงตาลเนี่ยไปต้มจนได้ที่มันจะกลายเป็นน้ำตาลสดแบบที่เรากินกัน แต่ถ้าเกิดเขาเอาไปเคี่ยวจนงวดอ่ะมันจะกลายเป็นน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บจ้ะ
แล้วทำไมเรียกว่าน้ำตาลปี๊บอะ
เพราะว่าเขาเอาไปใส่ปี๊บ
แล้วถ้าใส่กระปุกอะ
ก็จะเป็นน้ำตาลกระปุก
แล้วถ้าใส่แก้วอะ
น้ำตาลแก้วมั้ง
ชอบหอมมากสดชื่น คือมันหวานในตัวของมันเองเลยคือไม่ต้องผสมอะไรเลยเฮ้ยสดชื่นจริงๆ สดชื่นมาก
นี่ซิสวันนี้ดูสดชื่นนะ เอาดีๆไปทำอะไรมา
สดชื่นตั้งแต่เช้าแล้วจ้า ปกติเวลาที่เราตื่นเช้าเนี่ยเราก็จะชอบสร้างบรรยากาศด้วยเสียงเพลงแล้วก็จิบกาแฟดีๆ ชงกาแฟกันดีกว่า คุณคนดูจ๋าเนสกาแฟเรดคัพเนี่ยเขามีกาแฟสดที่หอมนุ่มจากอาราบิก้าคั่วบดค่ะคุณ ผสมกับความเข้มจากโรบัสต้าเนี่ยทำให้มีรสชาติดี กลมกล่อมอร่อยลงตัวเลย เราว่ามันเป็นกาแฟสดที่หอมมาก ดีจริง อยากให้ทุกคนตื่นมาทุกเช้ากับกาแฟสดแก้วโปรดเนสกาแฟเรดคัพนะคะ
นี่คือเครื่องเล่นที่แบบว่า Amazing มาก เดี๋ยวเราจะมา drift กันนะคะ เราต้องทำยังไงพี่เล็ก
นั่งจับได้แน่นพอ
โอเค
เด็กๆที่เขามาเล่นเขายังไม่ล้มเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีทางพลิกคว่ำขมำหงายอยู่แล้ว เอ้าเอ้าเอ้าโอ๊ย เด็กๆที่เขามาเล่นเขายังไม่ล้มเลยนะ
ก็แหกโค้งไปเลยสิคะ
คุณคนดูหลาย ๆ คนเนี่ยคงงงแน่ ๆ เลยค่ะว่า ตาลที่เรากินกินกันมาเนี่ยเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นเหมือนกันเลย มา เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง นี่คือตาลเด็ก ตาลเด็กเนี่ยเราจะกินหัวของมัน ก็คือจะเอาหัวของมันมาทำแกงหัวตาล หรือว่าทำยำหัวตาลจ้า
อร่อยมากค่ะ มัน feeling เหมือนหน่อไม้อะไรอย่างงี้ แต่ว่ามันอ่อนกว่าหน่อไม้มากเลยอะมันเหมือนเราเอาผลไม้มาทำอะแต่ texture คือมันจะนุ่มๆ
อันนี้ที่ชุมชนเรียกว่าแกงสามัคคีนะพ่อบ้านเนี่ยต้องขึ้นไปเก็บตาลแม่บ้านก็ต้องขูดกะทิลูกๆก็ช่วยกันทำเครื่องแกงเรียกว่าเป็นแกงสามัคคีในครอบครัวก็ว่าได้
โตขึ้นมาอีกนิดนึงเขาก็จะเป็นตาลหนุ่ม ตาลหนุ่มเนี่ยมันจะมีลอนตาล ซึ่งเราก็จะเอาลอนตาลเนี่ยมาทำลูกตาลลอยแก้วแบบที่เราเคยกินกันไง มันจะมีความแบบกรึบกรึบจำได้ไหม
สุดท้ายของชีวิตตาลก็คือตาลเฒ่า เราจะกินเม็ดมัน หรือเรียกว่าจาวตาล ก็จะสามารถกินสดได้เลย หรือว่าจะเอาไปทำเป็นจาวเชื่อมก็ได้ กัดไปคำแรกอ่ะเหมือนจาวมะพร้าว พอกินไปเรื่อยๆ เหมือนฝรั่ง กินไปเรื่อยๆสักพักเหมือนแอปเปิ้ล
เหมือนหลายอย่างจังวะ
และไอ้ตาลเฒ่าเนี่ยมันจะมีเนื้อ ซึ่งเราจะเอาไว้ส่วนของเนื้อเนี่ยแหละ มาทำเป็นขนมตาล โดยผ่านกรรมวิธี 108 ขั้นตอน
นี่แหละขนมตาลหอม ทานอร่อยด้วย
กลิ่นตาลหอมมาก
ไม่ได้ ทานไม่ได้เพราะมันนี้ทานไม่ได้
ชุมชนถ้ำรงเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่น่ารักที่เราได้ไปเจอ เราอยากให้คุณคนดูเนี่ยลองไปเที่ยวแนวชุมชนดูบ้าง รับรองว่าคุณจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆ และก็การเริ่มต้นวันใหม่ดีๆเนี่ยก็อย่าลืมเริ่มต้นด้วยเนสกาแฟเรดคัพและก็เพลงเพราะๆมันก็จะทำให้วันทั้งวันของคุณเนี่ย happy แล้ว ไปหาซื้อกันได้เลยจ้า วันนี้ไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า ถ้าให้นิยามหนู3คำให้อะไรบ้าง
ไม่รู้สิ5 5 5ดีกว่า
กมน.จ้า
กมน.ค่ะ
กมน.